สวัสดีครับ ใครดูคลิปนี้กดไลค์และส่งดาวให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวห้องพักครับ นี่ครับดูเตียงนอนครับ ห้องสะอาดบ้านเลยครับ มีชั้นบนด้วยนะครับ ตามผมมาเลยครับระวังตดด้วยนะครับ แทนมีเตียงอีกหนึ่งอันครับ มีหน้าต่างน้อยด้วยครับ ผมจองนอนตัวนี้ครับ แม่สร้างหลังนี้ให้ผมหนึ่งหลังครับ อ่ะลงไปดูห้องน้ำมันครับ นี่ครับสะอาดมากเลยครับ นั่งอุจจาระสบายเลยครับ ว้าว ต้นไม้ก็ร่มรื่นเลยครับ อากาศนี้ดีมากเลยครับ ใช่แล้วผมขอเติมพลังก่อนครับ ไปปั่นจักรยานชมสวนกันครับ ป๊าป๊าไปทำงานผมก็อยู่กับแม่ก่อนครับ พวกเราจงปั่นจักรยานเหนื่อยกันครับ ร่มรื่นมากเลยครับ ผมชอบ เหนื่อยแล้วผมจะกลับไปอาบน้ำครับ เพื่อเพื่ออยากมาพักผมจะแปะเฟซบุ๊กไว้ท้ายคลิปครับ คืนนี้ใครอยากดูมั่งว่าผมจะไปที่ไหนต่อ ก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย